กัปตันสมชายเดินเรือมา 30 ปี เผชิญพายุร้ายครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อพายุโจมตีอ่าวไทยปี 2550 เรือประมงล่มจมกว่า 10 ลำ แต่เรือของสมชายกลับพาลูกเรือเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัย คนคิดว่าเขาไร้ความกลัว แต่ความจริงคือ คืนนั้นเป็นคืนที่กลัวที่สุดในชีวิต ผมเห็นเรือลำอื่นๆ หายไปทีละลำ ลูกเรือของผมกำลังตกใจ ผมกลัวทุกครั้งที่เจอพายุ แต่ความกลัวไม่ได้หยุดการตัดสินใจของผม แทนที่จะฝืนแล่นเรือเข้าใส่พายุยักษ์ ผมเลือกที่จะเบี่ยงเรือ ปรับทิศทางให้เรือลอยขนานไปกับคลื่น บทเรียนแรก ความกล้าไม่ใช่ความกลัว แต่คือการไม่ให้ความกลัวหยุดการลงมือทำ คลื่นยักษ์มีพลังมหาศาล ถ้าคุณสู้กับมันตรงๆ คุณจะแพ้แน่นอน แต่ถ้าคุณเข้าใจทิศทางและจังหวะของมัน คุณจะใช้พลังนั้นเป็นประโยชน์ได้ บทเรียนที่ 2 อย่าสู้กับคลื่นยักษ์โดยตรง แต่ปรับตัวไปตามแรงของมัน ใช้พลังงานอุปสรรคให้เป็นประโยชน์ บทเรียนที่ 3 ตัดสินใจเร็วแม้ข้อมูลไม่สมบูรณ์ รอจนรู้ทุกอย่างมันก็จะสายเกินไป บทเรียนจากสมชาย ช่วยให้ธุรกิจของหลายคนรอด นั่นก็คือ เมื่อคู่แข่งกำลังล้มหายตายจาก ฉันไม่ได้สู้ด้วยการลดราคา แต่ปรับโมเดลธุรกิจให้สอดคล้องกับกระแสที่เปลี่ยนไป บทเรียนสุดท้ายที่เขาบอกกับลูกศิษย์คือ เมื่อน้ำเปลี่ยนทิศ เรือที่อยู่นิ่งกับที่ คือเรือที่จมลงลำแรก เมื่อโลกเปลี่ยน คุณต้องเปลี่ยนตาม